ไปแล้ว
กระทงของข้าคงไม่หลงทางนะ ไปแล้ว ไปหาคู่ข้างหน้า
เมื่อไหร่จะถึง
ไม่มีคู่ กระทงโดดเดี่ยว
ไม่แต่ดูย่าดูตรงนั้นก่อนดิ ตรงนั้นคือกระทงแบบรอบล้อมเลย
แล้วไม่ไปไง น้ำมันไม่ไหลไง ตรงนั้นน่ะมันนิ่ง
มันต้องหาอะไรมาไอ้นั่นให้แล้ว
โอ้ เดี๋ยวตกหรอก ทำไมไม่นิ่งเลยอะ โอ้ ดู
โดนกลัว
คนเยอะค่ะ คนเยอะ
นี่ไงของเราไปนู่นแล้ว
มีข้อความมาหนึ่งอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วหนูทำเองไม่จำเป็นต้องซื้อ
แม่ แม่ ไปได้ยัง คน ไม่ผมจะไปซื้อของสองไอ้พูนั่นอะไรยิงอ่ะ หนูยิงอ่ะ
เราไปไหนแล้ว
นั่นไงอยู่นั่น
อืม ไปยังไม่ถึงไหนเลย โอ้ยังดียังลอย
เทียนอี
ตรงนู้นไม่ลอยเลยอะ
เทียนเอียงๆไง
ไปแนวมีข้อความ
ไป
คุณบอกว่า คุณบอกว่าอะไรนะ ไปได้แล้วไป ขึ้นไป เร็วๆ ไป